คู่ไหนนะครับที่คบกับแฟนอยู่แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยความสัมพันธ์ช่วงนี้มันเริ่มมีปัญหากันบางอย่างผมบอกเลยนะว่าปัญหาบางอย่างเป็นปัญหาที่แก้ได้ครับแต่ว่าปัญหาบางอย่างเป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้และผมบอกเลยครับว่าถ้าหากว่าในความสัมพันธ์ของคุณคุณกำลังเจอพฤติกรรมแบบนี้อยู่ผมบอกเลยว่าอีกสักพักคุณเลิกกันแน่นอนเพราะพฤติกรรมแบบนี้เป็นพฤติกรรมที่บ่งบอกถึงการหมดรักแล้วบ่งบอกถึงการหมดความพยายามที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้แล้วแต่แค่ยังอยู่เพราะอาจจะติดขัดอะไรบางอย่างยังไม่กล้าออกไปจากจุดนี้แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมจะมาชื่อหัวข้อที่ว่ามันมีพฤติกรรมอะไรบ้างที่บ่งบอกว่าความสัมพันธ์นี้อีกไม่นานเลิกกันแน่นอนมาเริ่มเลยครับข้อที่1ครับก็คือวันๆคือแทบไม่ได้คุยกันเลยคนเราเนี่ยเวลารักกันใหม่ๆเนาะเราจะรู้สึกว่าอยากแชร์เรื่องนี้ให้เขาฟังอยากชวนเขาคุยเจอนู่นเจอนี่มาก็อยากเล่าให้เขาฟังหรือบางทีอาจจะถึงขั้นว่าโอ้โหคอยเช็คโทรศัพท์ตลอดเวลาว่าเขาทักมาหรือยังคิดถึงเขาอยากคุยกับเขานี่คือช่วงรักกันใหม่ๆแต่พอเวลาผ่านไปปุ๊บเจอปัญหามากมายในความสัมพันธ์ความรักหมดไปบางทีเจอปัญหาหนักๆในชีวิตมายังไม่อยากเล่าให้คนคนนี้ฟังเลยว่าเออฉันเจอปัญหาเรื่องเครียดเนี่ยฉันอยากระบายกับเธอมันถึงจุดนั้นน่ะเพราะอะไรเพราะความรักมันหมดไปแล้วมันไม่มีคนคนนี้อยู่ในชีวิตแล้วต่อให้เป็นแฟนกันอยู่ก็ตามบางทีเห็นข้อความแฟนทักมาอย่างเงี้ยผมบอกนะบางทีเห็น3ชั่วโมง4ชั่วโมงยังลืมไปเลยว่าเฮ้ยต้องเข้าไปตอบเพราะมันไม่มีความสำคัญในชีวิตแล้วนึกออกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้ผมบอกเลยว่าอีกสักพักเลิกแน่นอนต่อมาข้อที่2ครับก็คือรู้สึกไม่อยากแก้ปัญหาอีกต่อไปเมื่อก่อนเวลารักกันเนี่ยความสัมพันธ์มีปัญหาปุ๊บเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยต้องเคลียร์กันต้องแก้ปัญหาร่วมกันเพื่อให้ความสัมพันธ์มันเดินหน้าไปต่อได้เพราะเรารู้สึกว่าเรายังอยากมีเขาอยู่ในชีวิตเพราะฉะนั้นต่อให้ปัญหามันแก้ยากมันก็ต้องพยายามแก้และพยายามประคับประคองความสัมพันธ์ไปให้ได้แต่เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากแก้ปัญหาอีกต่อไปละปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นนะมันจะไปเที่ยวก็ปล่อยมันมันจะพูดแล้วไม่ฟังเราก็ปล่อยมันทำไมมันถึงเกิดความคิดแบบนี้เพราะความคิดแบบนี้มันเกิดขึ้นที่ว่าไหนๆก็จะเลิกกันอยู่แล้วยังไงเราก็จะไม่เอาเขาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยจะแก้ปัญหาให้เหนื่อยทำไมก็ปล่อยปล่อยมันผ่านไปนี่แหละเพราะเราก็ไม่รักเขาแล้วเราก็ไม่แคร์เขาแล้วก็แค่รอวันเลิกแค่นั้นเองเมื่อไหร่ที่มันเป็นแบบนี้นั่นแปลว่าความสัมพันธ์นี้เตรียมตัวจบได้เลยและผมบอกเนี่ยว่าถึงจะแก้ปัญหาได้บางทีก็ไม่สามารถรั้งให้ความสัมพันธ์นี้เดินหน้าต่อไปได้แล้วด้วยซ้ำเพราะใจมันหมดไปแล้วต่อมาข้อที่3ครับก็คือรู้สึกมีความสุขเมื่ออยู่ห่างกันชีวิตคนเราครับสิ่งที่เราต้องการที่สุดคือความสุขเมื่อไหร่ที่ชีวิตเราไม่มีความสุขไม่ว่าจะมีเงินเท่าไหร่ก็ไม่มีความหมายเพราะสุดท้ายแล้วชีวิตเราความสุขสำคัญที่สุดแล้วความสุขมันเป็นสิ่งที่มันไม่สามารถฝืนกันได้สมมุติว่าคุณเห็นคนอื่นเล่นบาสแล้วมีความสุขแล้วคุณคิดว่าถ้าคุณเล่นบาสดูคุณจะมีความสุขบ้างเป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าคุณไม่ชอบเล่นบาสแล้วคุณจะไปฝืนให้คุณชอบบาสเหมือนที่คุณเห็นคนอื่นเล่นแล้วเขาชอบมันฝืนกันไม่ได้ความสุขมันเป็นสิ่งที่ฝืนกันไม่ได้เหมือนกันครับถ้าหากคุณอยู่กับแฟนแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่มีความสุขอะแต่มันจำเป็นต้องอยู่แล้วมันต้องทำให้มีความสุขอะผมบอกเลยนะมันฝืนกันไม่ได้เพราะคุณไม่มีความสุขกับตรงนี้แล้วเพราะฉะนั้นเมื่อมันมีความสุขปุ๊บก็เตรียมตัวเลิกได้เลยเพราะว่าเมื่อไหร่ที่ความสัมพันธ์นี้ไม่มีความสุขคุณจะอยากไปทำอย่างอื่นมากกว่าอยากไปใช้เวลากับอย่างอื่นเจอเพื่อนไปปาร์ตี้ไปทำงานไปทำอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่อยู่กับแฟนเพราะคุณต้องวิ่งตามความสุขเพราะฉะนั้นเมื่อถึงจุดนี้ปุ๊บเนี่ยคุณจะรู้สึกเลยว่าคุณทำอะไรก็ได้ขออย่างเดียวคือไม่ต้องมีแฟนอยู่ด้วยก็พอเมื่อไหร่ถึงจุดนี้ปุ๊บคุณเตรียมตัวเลิกกับแฟนได้เลยความสัมพันธ์นี้ไปต่อไม่ได้แล้วอยู่ไปก็คือฝืนเสียเวลาเปล่า ต่อมาข้อที่4ครับก็คือรู้สึกไม่อยากโดนเนื้อโดนตัวครับอันนี้มันเป็นเรื่องการสัมผัสตัวภายนอกที่มันสามารถบ่งบอกได้ชัดเจนมากเลยนะคนรักกันแรกๆเนี่ยมันต้องอยากโดนเนื้อโดนตัวกันอยากกอดอยากจูบอยากมีเรื่องบนเตียงด้วยกันเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องที่แบบโอ้โหฝืนกันไม่ได้ถ้าฝืนแล้วจะขาดใจตายเพราะมันดึงดูดกันไงแต่เมื่อไหร่ที่หมดรักกันเนี่ยผมบอกเลยนะว่าการโดนเนื้อโดนตัวเป็นอะไรที่แบบอาจจะรู้สึกฝืนด้วยซ้ำมันเหมือนการที่แบบว่าเราต้องไปจูบกับคนที่เราแบบไม่ชอบมากๆอารมณ์มันเป็นแบบนั้นเลยคือมันแบบมันรู้สึกไม่ดึงดูดกันเลยแล้วผมบอกนะว่าบางคนเนี่ยรู้สึกไม่อยากโดนเนื้อโดนตัวก่อนที่จะรู้ตัวว่าไม่รักคนคนนี้ซะอีกเอาง่ายๆว่าไม่ยอมให้แฟนมีเรื่องบนเตียงมาสักพักหนึ่งอะถึงจะรู้ตัวว่าเอ้ยฉันหมดรักแฟนแล้วนี่หว่าคนเป็นอย่างนี้กันเยอะมากๆครับเพราะฉะนั้นนี่คืออาการที่เห็นได้ชัดมากๆมันออกมาจากข้างในถ้าเป็นแบบนี้เมื่อไหร่นะผมบอกนะว่าเตรียมตัวเลิกได้เลยอาจจะแบบอีก1ปี2ปีแต่ว่าเตรียมตัวเลิกได้เลยมันไปไม่ได้ครับมันขาด passion ในความสัมพันธ์ต่อมาข้อที่5ครับก็คือรู้สึกไม่แคร์กันอีกต่อไปเมื่อก่อนตอนรักกันแน่นอนว่าทะเลาะกันเราก็ต้องพยายามง้อพยายามทำให้เขารู้สึกดีขึ้นเพราะอะไรเพราะเราแคร์เขาเราไม่อยากให้เขาอยู่ความรู้สึกแย่นานอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันมีแต่ความสุขแต่พอหมดรักกันปุ๊บโอ้แฟนจะเป็นยังไงช่างมันเดี๋ยวมันโกรธเองเดี๋ยวมันก็หายเองมันงี่เง่าเองมันก็ต้องจัดการความรู้สึกตัวเองคือมันไม่แคร์แล้วไงถึงจุดๆเนี้ยแล้วมันความรู้สึกที่ว่ามันไม่ไปไหนหรอกเดี๋ยวมันงอนเดี๋ยวมันก็หายเองเดี๋ยวมันก็อยู่นี่กับเราแต่พอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยความสัมพันธ์มันก็จะมีแต่พังลงพังลงพังลงเกิดการละเลยกันไปละเลยกันมาไปเรื่อยๆมันก็ไปกันไม่รอดใครที่มีแฟนอยู่แล้วความสัมพันธ์คุณกำลังเป็นแบบนี้นะเป็นเพียงแค่1ข้อใน5ข้อเนี่ยนี่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณอันตรายแล้วมีโอกาสเลิกกันสูงมากซึ่งแน่นอนครับว่ามันมีที่มาที่ไปเวลามันเกิดปัญหาพวกนี้เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ผมบอกนะว่าบางทีเกิดจุดพวกนี้ขึ้นเนี่ยอาจจะแก้ไม่ทันแล้วก็ได้เพราะมันถึงจุดที่อาจจะเรียกว่าสายไปแล้วแต่สำหรับบางเคสเนี่ยอาจจะยังแก้ทันอยู่ถ้าหากว่ามันยังเพิ่งเริ่มต้นเพราะถ้าหากว่าใครที่สนใจอยากปรึกษาผมแบบส่วนตัวเพื่อแก้ปัญหาเรื่องนี้โดยเฉพาะคุณสามารถแอดไลน์ที่ @Chongcharis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับแล้วพบกันครับผม Chong Charis ครับ